สวัสดีค่ะ OkPk สิบเจ็ด Channel วิดีโอนี้เราจะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนแป้งในกระป๋องเล็กนะคะ ใครที่กระป๋องเล็กแป้งหมดแบบนี้แป้งเด็กหมดอะไรอย่างนี้จะใช้กระป๋องใหญ่ใช่ไหมเสร็จแล้วเราต้องการพกจากป๋องเล็กเนาะถ้าป๋องเล็กหมดเราจะทำยังไงเปลี่ยนแบบไหนนะคะ อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ในการแงะฝาออกใช่ไหมคราวนี้ที่เห็นอยู่นี่คือสติกเกอร์ที่แปะไว้นะคะฉีกออกแค่ครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่า <laughs> เราจะได้บังคับให้เขาออกแค่สามรู <laughs> แบบประหยัดนะคะทุกคนนะอ่ะทีนี้เวลาที่มันหมดแล้วเราจะเอากระป๋องใหญ่มาใส่ยังไงใช่ไหมแป้งในนั้นอ่ะอืมเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะนะก็ป้องกันการหกนั่นเองนะคะแล้วก็มียางนะคะเส้นยางเนี่ยทุกคนเห็นตรงร่องตรงนี้ใช่ไหมนะเราก็จะเอายางใส่ลงไปนะคะในร่องของเขานะแล้วก็สักสองรอบนะคะแล้วก็อย่าอย่าให้เข้าไปหมดทุกอันนะเหลือไว้ตอนที่แบบดึงออกด้วยเพราะว่ายางมันจะ <laughs> ยางมันจะไหลเข้าไปเสร็จแล้วมันจะดึงออกไม่ได้นะทุกคนนะเราลองแล้วอ่ะคราวนี้เวลาที่เอาออกใช่ไหมอ่ะเราก็จะเอ่อใช้มือนะคะเห็นร่องไหมมันมีร่องแล้วนะมันเกิดร่องแล้วใครอยากจะใช้อุปกรณ์ในการช่วยแงะก็ได้นะคะแต่เราจะใช้นิ้วนะมันก็เอ่อแบบว่าออกแรงนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นร่องแล้วแต่ก็มีเจ็บอยู่นิดนึงนะอ่าแต่ว่าก็เปิดได้แล้วก็เนี่ย <laughs> ต้องต้องเอานิ้วดันยางไว้ด้วยนะอืมจะได้แกะออกได้แล้วทีนี้ก็ใส่แป้งเข้าไปได้เลยค่ะเอาอันนี้ก็ทำเป็นสามเหลี่ยมพับแบบกลวยนะให้เหลือร่องตรงปลายไว้แบบนี้นะคะนะแล้วเราก็สอดเข้าไปนะคะอ่าเอาไว้แบบนี้นะคะ <laughs> หลุดอ่ะเอาใหม่อ่ะแบบนี้นะคะนี่จะมีร่องอยู่นะทุกคนอ่ะโอเคอันนี้ก็ผงกขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็เทแป้งแบ่งลงไปได้เลยตามใจชอบจะให้เต็มกระป๋องเล็กหรือไม่ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะอ่ะทีนี้เราก็สาธิตแค่นี้แหละนะอ่าเวลาปิดใช่ไหมมันก็ปิดได้ตามปกติเลยค่ะปิดฝาอืมนะอ่ะปิดฝาได้ตามปกตินี่ฝาก็จะอยู่ในลักษณะเดิมร่องอาจจะมีอยู่นิดนึงนะนะก็วิธีเปลี่ยนเอาแป้งเข้าไปก็ประมาณนี้นะคะอ่าหวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะก็ใครทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็แชร์มาเล่ากันได้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ